สวัสดีครับ ผมพิรณัฐ นาคสุวรรณครับ ตัวแทนจากกลุ่มบัวบานครับผม มานำเสนอโปรเจกต์ที่ใช้ แข่งขันในงาน DBD Boost Up นะครับ โดยตัว product ของเรานั้นเป็นโฟมล้างหน้าครับ เป็นโฟมล้างหน้าที่ มีส่วนผสมของ ดอกบัวแล้วก็สนนะครับ ชื่อว่า Lotus Cleansing Foam ครับ พูดถึงตัว สรรพคุณของบัวแล้วครับผม บัวมีสรรพคุณที่ใช้บำรุงผิว ฟื้นฟูสภาพผิว ช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่น ชะลอการเกิดริ้วรอย แล้วก็ช่วยให้ผิวนั้นกระจ่างใสครับ ส่วนสนนั้น สามารถล้างเครื่องสำอางตกค้างจากผิวหน้าแบบล้ำลึกนะครับ แล้วก็ช่วยทำความสะอาดฝุ่นที่เล็กมากๆ เช่น PM 2.5 หรือว่าควันรถต่างๆที่เรา ออกมานอกบ้านแล้วเจอครับ พวกฝุ่นสภาพอากาศอะไรเงี้ย ตัวสนนี้สามารถผลัก ฝุ่นนั้นออกมาจากใบหน้าเราได้ครับ เป็นเกราะป้องกันชั้นนอกอีกชั้นหนึ่ง ส่วนตัวกลุ่มลูกค้านะครับ เป้าหมายของเราคือผู้ที่แพ้ง่าย สำหรับหนุ่มสาวที่ ต้องการรักษาสภาพผิวหน้าที่ต้องเจอกับพวกมลภาวะทางรถยนต์ มลภาวะทางอากาศที่ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วก็มีฝุ่นเยอะ ต้องการเกราะป้องกันผิวชั้นนอก ครับ ซึ่งตัวเนี้ยตัวสนจะช่วยได้ ช่วงอายุจะอยู่ประมาณ 16 ถึง 45 ปี ซึ่งเป็นช่วงอายุประมาณเนี้ยเป็นช่วงอายุที่ต้องออกมาทำกิจกรรมภายนอก เช่นไปทำงานไปมหาลัยไปโรงเรียน ซึ่งช่วงอายุพวกเนี้ยจะออกมาพบปะสังสรรค์ มีกิจกรรมภายนอก แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากกว่า ช่วงอายุประเภทอื่นนะครับ ซึ่งจะเจอพวกมลภาวะทางอากาศ แล้วก็ ยังอยู่ในช่วงที่รักสวยรักงาม ซึ่งตัว ผลิตภัณฑ์ Lotus Cleansing Foam ของเราอะตอบโจทย์ทั้งหมดของผู้บริโภค แล้วก็ที่ผู้คนต้องเผชิญในแต่ละวันนะครับ ในส่วนของการตลาดนะครับผมเราจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงเราได้ง่าย โดยการสร้างเว็บไซต์ของเรามีอยู่สองจุดประสงค์ได้แก่หนึ่งคือ บ่งบอกตัวเอง สร้างภาพลักษณ์ให้แบรนด์แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้ตัว product ด้วยนะครับ เช่น เกี่ยวกับเรา มีอะไรบ้าง เราคือใคร บริษัทเราทำอะไร contact ติดต่อเรา product เรา มีอะไร สามารถเลือกดูได้ตาม list ในเว็บไซต์ แล้วก็พวก dealer นะครับผม เพื่อให้ dealer นี่แหละ มา เห็นถึงตัว product เรา เห็นถึงเว็บไซต์เรา เห็นถึงการทำงานเราที่ชัดเจน ก่อนจะติดต่อ หรือว่าตัดสินใจเป็น dealer ให้กับองค์กรเราครับ ข้อ 2 คือขายเป็นเพจ Facebook Facebook อ่ะเป็นช่องทางที่ขายง่ายที่สุด คนนิยมสูงสุด แล้วก็เจาะกลุ่มตลาดตรงสุด เพราะว่าในตัว Facebook อ่ะใครๆก็เล่น แล้วก็ตัว Facebook อ่ะจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ADS เป็นสื่อโฆษณาที่ Facebook นั้นให้เราได้ช่วยลงขายสินค้า แล้วก็เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด เพราะว่าสามารถเลือกตัวอายุลูกค้า แล้วก็พื้นที่จังหวัดได้นะครับ สามารถประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมาก จากการโฆษณาแบบอื่นนะฮะ สามคือขายบน Instagram นะครับ แต่ว่า Instagram นี้จะเป็นพวกขายพวกภาพลักษณ์ของตัว product มากกว่า ไม่ได้ขายโดยตรงเหมือน Facebook หรือว่าขายโดยตรงเหมือนเว็บไซต์ เป็นการขายหน้าตา product แล้วก็การโฆษณา product ผ่านรูปภาพ Line Ad นะครับ Line Ad เป็นสิ่งที่คนมีหลังจากที่มีเพจ Facebook หรือว่า ตัว Instagram แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้โดยตรง โดยที่ลูกค้าจะรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมากกว่า และสามารถแจ้งโปรโมชั่นคอลเลคชันล่าสุด หรือว่าส่วนลดราคา ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเป็นมิตรเข้าถึงลูกค้าได้แบบง่ายกว่า และสามารถจบดีลได้เร็วมากๆ ถ้าเราสามารถดึงลูกค้ามาใน LINE Ad ได้ครับผม Marketing ออนไลน์ก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าโจทย์ของ DBD Boost Up คือจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ครับ หวังว่าบัวบานของเราจะได้มีโอกาสร่วมโปรเจกต์ต่างๆ กับ DBD Boost Up ในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ